เวียงนะคะส่วนใหญ่ก็จะ ไปที่เวียงเราก็จะนึกถึงภาพการไปศึกษาดูงานห้องเรียนสีขาวนะคะเวียงจะเป็นจุดสาธิตนะคะห้องเรียนสีขาวนะคะแล้วก็เป็นการบริหารจัดการที่ตอนนั้นเป็นกศน.ตำบลนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะในระดับประเทศนะคะก็ในปีนี้นะคะเราก็จะนำเสนออีกสกร.1นะคะซึ่งได้รับรางวัลเหมือนกันนะคะแล้วก็มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะก็ ขอให้การศึกษาดูงานครั้งนี้นะคะบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการค่ะ
และก็คณะครูของสำรองฝางทุกท่านนะครับ ซึ่งฝางนะครับก็สถานที่ที่ อยากดูนั่นก็คือตำบลนะครับอย่างที่ครูพาพูดที่นะครับก็คือ ได้รางวัลระดับประเทศเนาะแล้วก็ของสชเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นนำเสนอนะครับก็ได้รางวัลนะครับดังนั้นเราก็อยากจะดูในสิ่งที่ดีๆเพื่อนำไป พัฒนางานของ ทางแม่แตงนะครับ
ว่ามีวิธีการเตรียมความพร้อมนักศึกษาอย่างไรหรือว่าจะ ให้นักศึกษาเป็นแกนนำที่เรา ตั้งไว้นะครับเขามีภารกิจอะไรบ้างเนี่ยฮะ อยากจะ ช่วยชี้แนะทางครูเดี๋ยวทางเราจะได้ เรามีกรรมการอยู่แล้วแต่ว่าในบทบาทอาจจะยังไม่ชัดเจนที่จะ
เป็นระดับเงินเราไปอบรมมานะคะแล้วเราก็กลับมาเราก็คิดว่าแบบทุกอำเภอก็จะทำเหมือนเรานะคะว่าแบบมาขับเคลื่อนทำตอนนั้นนะคะบอกค่ะทำคู่มือแจกครูทุกคนเลยเวลาประชุมโครงการสถานศึกษาสีขาวทุกคนต้องเอาคู่มือมาเพราะว่าเราก็ใหม่ครูก็ใหม่นะคะ ตามคู่มือไปทุกตัวอักษรเลยนะคะ
ใช่ไหมคะแต่ก็อย่างว่าค่ะบางสัปดาห์นักศึกษา บางกลุ่มบางฝ่ายไม่มานะคะเราก็จะให้นักศึกษาแต่ละคนเหมือนว่า ค่ะแทนกันได้ค่ะคือรับรู้บทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายค่ะ
เปิงขนาดเลย
เปิงมากค่ะ กระดาษอย่างนี้อยู่
ไม่เคยชิมลองชิมดู ฉันชิมแต่ลูก ฉันชิมแต่ลูก ไป เลข 5แล้วตลกมากเลข 5 คุณครูค่ะเชิญเลยนะคะ
กินน้ำคนละขวดได้เลยนะคะ
น้ำหยิบไปเลยค่ะได้น้ำยัง ได้แล้วค่ะ
แต่ว่าจะจับครูน้องได้อยู่ก่อนนิดนึง
ไปดงไปปุ๊บเอาน้ำไปโตย เดี๋ยวขึ้นดอยแล้วผมมีน้ำดื่มนะ มันมีทีมเทียบกับดอยห้วยมะยม